สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับ แล้วก็มากดติดตามช่อง Thailand Indy ที วี นะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาเอาพระคาถานะครับ เป็นพระคาถา หัวใจพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ เป็นพระคาถามหาเสน่ห์นะครับ จะเอามาให้ท่านผู้ชมนะครับได้ฟังนะครับ ก็พระคาถานี้ก็มีแค่สี่คำเหมือนเดิมนะครับ เป็นพระคาถาที่แบบจำง่ายมากนะครับ ก็การใช้ก็คืออ่าตัวนี้ต้องสวดเก้าจบนะครับ ต้องเก้าจบนะครับ ก็เอาไว้ปลุกเสกแป้งพับ ปลุกเสกลิปสติก ปลุกเสกแป้งนะครับ ปลุกเสกน้ำล้างหน้านะครับ ก่อนจะออกไปนอกบ้านไปค้าขายไปเจรจาค้าขาย จะทำให้เรามีเสน่ห์ผู้คนหลงไหลนะครับผม เป็นพระคาถาคล้ายๆพระคาถาสาริกาลิ้นทองนะครับ แต่เป็นหัวใจพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ เป็นพระคาถาหัวใจพระเจ้าห้าพระองค์ พระคาถาเดี๋ยวผมจะอ่าท่องให้ฟังนะครับ อันดับแรกก็ตั้งนะโมสามจบนะครับ สมมติว่าผมมีแป้งพับนะครับ หรือว่าถ้าไม่มีแป้งพับก็เสกใส่หน้าก็ได้นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะครับ พอตั้งนะโมสามจบเสร็จแล้วก็เราก็ท่องด้วยคาถา มะกะอะปิเพียงหนึ่งนะครับ มะกะอะปิเพียงสองนะครับ มะกะอะปินะครับ สาม มะกะอะปิสี่มะกะอะปิห้า มะอะก็ไม่ใช่มะกะอะปิหกมะกะอะปิเจ็ดมะกะอะปิแปดมะกะอะปิ เก้านะครับ อ่าก็ อ่าเสกลิปสติกเสกอ่าน้ำล้างหน้าอย่างเงี้ยครับเป็นพระคาถาหัวใจ พระเจ้าห้าพระองค์นะครับเป็นพระคาถามหาเสน่ห์นะครับ ก่อนออกจากบ้านนะครับ เสกปลุกเสกใส่ใช้แป้งพับใช้ลิปสติกนะครับต้องก้าวจบนะครับ ก็เวลาปลุกเสกก็ทำเหมือนผมนี่แหละครับก็ ทำจิตอาบน้ำล้างตัวตอนเย็นนะครับก็ปลุกเสกไว้นะครับหรือว่าก่อนออกจากบ้านก็ท่องปลุกเสก แล้วก็ทาลิปสติกทาแป้งนะครับผู้ชายก็ทาแป้งฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยฮะผู้หญิงก็ทาลิปสติกหรือปลุกเสกนวดทาปากก็ได้นะครับผม เป็นหัวใจ พระเจ้าห้าพระองค์นะครับอ่า อ่า เราจะไปเจรจาค้าขาย หรือว่าจะไปขายของเนี่ยฮะก็ทำให้เรามีเสน่ห์นะครับมีโชคมีลาภด้วยนะครับพระคาถานี้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็ ให้ทุกคนใช้พิจารณญาณนะครับถ้าใครอยาก เชื่อในพระคาถานะครับก็ขอให้เกิดผลดีนะครับให้มีโชคมีลาภกันทุกคนนะครับผม ก็ให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะครับก็นึกถึงคุณครูบาอาจารย์คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์นะครับผม โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับก็ การชมคลิปก็อาจจะช่วยให้ผมมีรายได้นิดหน่อยนะครับก็ไม่ได้เยอะนะครับ ก็ช่วยในภาวะ เศรษฐกิจแบบนี้นะครับ <laughs> ผมก็จะหาพระคาถามาให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ได้ศึกษาได้ท่องนะครับ เพื่อเป็นการ ทำให้จิตใจเราถ้าเรามีคาถาอย่างเงี้ยเราก็ทำให้จิตใจเราแบบ รู้สึกมั่นใจขึ้นนะครับแต่อย่าไปคิดอะไรมากครับยิ่งคิดยิ่ง ทำไมท่องคาถาแล้วทำไมไม่ได้ผลอะไรเงี้ยอย่าไปคิดครับ เราต้องแบบใจนิ่งๆปล่อยวางอยู่ที่ใจนะครับบางคนบอกเอ้ยท่องคาถาแล้วมัน ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอย่างเงี้ยครับอืมแต่สักวันมันก็ได้ผลเองครับจิตใจเราว่างจิตใจเรายึดมั่นใน สิ่งอะไรแล้วก็แล้วก็ไปเรื่อยๆในชีวิตก็อาจจะดีขึ้นนะครับผมก็หนึ่งการท่องคาถาก็ทำให้จิตใจเรา อ่า ไม่ฟุ้งซ่านนะครับแล้วก็ท่อง หรือว่าท่อง ท่องพุทโธพุทโธอะไรเงี้ยก็ทำให้จิตใจเราไม่ฟุ้งซ่านนะครับ ก็คลิปต่อไปผมจะ เอาพระคาถาที่แบบ จากประสบการณ์ผมเลยนะครับอันนี้มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อสำหรับตัวผมนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอามา เอามาให้เพื่อนๆว่าพระคาถาอะไรอ่ะทำให้ผม ซื้อหวยแต่ก็ถูกไม่เยอะนะซื้อหวยถูกนะครับ ผมตอนนั้นผมอยู่พัทยานะครับ อ่าผมก็อยู่ในห้างแห่งหนึ่งนะครับ อืมเดี๋ยวผม พอผมได้ท่องพระคาถาเนี่ยท่องตั้งใจท่องมากเลยครับ แต่อยู่ดีๆผมก็ได้ถูก ลอตเตอรี่นะครับ ช่วงนั้นอ่าผมมีหลักฐานนะครับแต่ก็ไม่ได้เอามาโชว์เพราะว่าบางครั้งมันก็เป็น เป็นเรื่องที่แบบ อาจจะบางคนรับไม่ได้ <laughs> แต่ผมได้โชคจากตรงนั้นจริงๆนะครับด้วยการที่ผมท่องคาถาแล้วรู้สึกว่าเออ ทำอะไรแบบมันรู้สึกมีโชคเลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเป็นคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะเอาพระคาถานี้มาเป็นพระคาถาแบบ อ่าคนเฒ่าคนแก่หวงกันมากนะครับแต่คน ก็มีเป็นพระคาถาทั่วไปนี่แหละแต่คนไม่ค่อยได้ใส่ใจอ่ะแต่ผมรู้สึกท่องแล้วรู้สึกว่ามันมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ อ่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ท่องแล้วชีวิตเอ่อรู้สึกว่าเออ มันแบบเหมือนมีโชคมีลาภขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ โอเคครับผมขอบคุณมากคลิปหน้าเจอกันนะครับสวัสดีครับก็เร็วๆนี้นะครับเพราะช่วงนี้ผมทำคลิปมาบ่อยๆเกี่ยวกับพระคาถาบ้างเกี่ยวกับโทรศัพท์บ้างนะครับขอบคุณทุกท่านที่เอ็นดูนะครับขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนช่องช่องนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ